นี่คือเทคนิคพลิกข่าวร้ายให้กลายเป็นดี คุณเคยเจอปัญหาไหม เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะบอกข่าวร้ายให้ใครสักคนอะแต่เราจะพูดยังไงดี ถ้าสมมุติเราพูดไปแล้วเนี่ย พูดผิดพลาดเนี่ย มันจะเกิดเรื่องแย่เลยถูกไหมครับ เช่น เราถ้าสมมุติเราเป็นหมอเนี่ย เราจะบอกใครสักคนว่าคุณเป็นมะเร็ง คุณเป็นโรคเบาหวาน หรือคุณจะบอกใครสักคนว่าญาติเสีย อะไรอย่างเงี้ย คุณจะบอกยังไง เทคนิคที่ผมจะให้ในวันนี้นะครับ คุณสามารถนำไปใช้ได้เลย คือการที่คุณพูดให้เรื่องนั้นอ่ะมันกลายเป็นแง่บวก เช่นยังไง สมมติว่าคุณเป็นหมอนะ แล้วคนไข้อ่ะเป็นโรคเบาหวาน คนไข้ตรวจแล้ว แล้วคนไข้เป็นโรคเบาหวาน ถ้าคุณเดินมาหาคนไข้แล้วคุณก็บอกคนไข้ว่า คนไข้ครับ คุณเป็นโรคเบาหวานนะครับ ผมคิดว่าคุณอาจจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานนะครับ แล้วก็เออทุกสิ่งมันจะแย่มากเลย คือคุณอาจจะต้องผ่าตัดนะครับ คุณคุณคิดว่าคนไข้เนี่ยอยากมีชีวิตอยู่ต่อไหมครับ <laughs> ไม่มีนะครับ มันจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกแย่มาก จากประสบการณ์การเรียนเกี่ยวกับภาษาของผมมาเนี่ย มันทำให้ผมรู้นะครับว่าภาษามีอิทธิพลต่อความคิดของคนมาก ผมย้ำเลยนะครับว่ามาก หลายๆคนเนี่ยที่ศึกษาเรื่องจิตวิทยาอาจจะมองข้ามเรื่องนี้นะครับ แต่สำหรับผมผมให้ความสำคัญมากเลยนะครับ เวลาที่คุณใช้คำในการพูดกับคนเนี่ย คุณจะต้องพูดให้มันเป็นแง่บวก เช่นตัวอย่างเมื่อกี้เลย ถามว่าคุณจะบอกข่าวร้ายยังไงล่ะ แทนที่คุณจะพูดว่าเออโชคร้ายมากเลยนะ คุณก็เปลี่ยนเป็นการพูดว่า เออเนี่ย สิ่งที่ผมจะบอกคุณนะครับ ผมจะบอกคุณว่าคุณเนี่ยร่างกายแข็งแรงดี แต่ว่าคุณเนี่ยเอ่อตอนนี้คุณเป็นโรคเบาหวานนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณโชคดีมากนะครับ ที่คุณมาตรวจโรคเบาหวานแล้วคุณรู้ก่อน โรคเบาหวานเนี่ยคนทั่วไปสามารถรักษาให้หายได้นะครับ มีวัคซีนมีการแพทย์ที่ดีเยอะมากมาย คุณเห็นไหมครับ แค่คุณเปลี่ยนคำพูดนิดเดียวเนี่ย ความรู้สึกของคนที่ฟังข่าวร้ายเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลย นี่คือจิตวิทยาที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะฟังจิตวิทยาในการโน้มน้าวแบบละเอียดลึกซึ้งมากนะครับ ตอนนี้ผมมี audiobook ที่ชื่อว่าโน้มน้าวดีมีแต้มต่อนะครับ ราคาเต็มเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยทักไปหาแฟนเพจของผมนะครับ ผมจะให้ส่วนลดสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยอย่าลืมทักกันเข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ